ว่าเป็นของควายได้นี่พุ่นนะเง่า เต็มนะครับผม
ลูกสาวเพชรดำ
ตากันแรกเนื้อหนาแข้งกำไรเรามาหมดครับ
70แต่ว่าเจ้าของบ่ได้ว่า
70 ครับผม
คือควายอยู่นี่มันว่ายากอยู่
มันว่ายาก
ควายอยู่คอกนี่ว่ายากอีหลี
ครับผม
ซึ่งควายคอกที่ขายคืออยู่คอกอยู่สาขา2
ครับผม ครับผมกรฮักเหตุผลเหนือชีวิตครับจริงๆผมบ่ค่อยได้พ่อพี่น้องเฮาดนเติบแล้วนะครับแต่ผมบ่ได้ไปไสเด้อ ผมไปหาเลาะเบิ่งงัวเบิ่งควายแล้วก็ผมก็ไปลงอีกช่องหนึ่งนะครับก็ ลงมาสักพักหนึ่งก็ เริ่มเห็นนี่หยังหลายๆอย่างนะครับก็เป็นอย่างนั้นว่ามื้อนี้ ตั้งใจพาลูกสาวมาเที่ยวครับผมมาเล่นทางอำเภอบ้านแท่น บ้านหนองผักหลอดตำบลบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่นเมืองอำเภอไอจังหวัดชัยภูมินะครับผมมาเบิ่งควายใหญ่ครับพี่น้อง ควายใหญ่เด้พี่น้องเพราะผมพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งตั้งแต่ควายน้อยควายบ้าน ควายพื้นเมืองนะครับผมแต่มื้อนี้พามาเบิ่งควาย ใหญ่ควายสูงแล้วก็เป็นควายที่ ราคาค่อนข้างจะหนักจักหน่อยนะครับผมก็ เบิ่งกันแบบ เอาสาระจักหน่อยนะครับมื้อนี้วันนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อหยังเนาะครับแนะนำตัวเนี่ย
ผมห้อยตั้มครับผมห้อยตั้มย่ำไหมทอง
ฮ้อยตั้ม ฮ้อยตั้มย่ามไหมทองเป็นเฮาอยู่บ้านนี่เลยเนาะ
นะครับผม เป็นเคยอยู่บ้านนี้ครับผม
เป็นเคยอยู่บ้านนี้แต่จริงๆเฮาคนบ้านไหนครับ
คนหนองบัวแดงครับ
โอ้หนองบัวแดงหนองบัวแดงก็ใช่ชัยภูมิเหมือนกัน
แมนครับ อันนี้บ้านไม่พ่อเฒ่าไม่เฒ่า
ไปยังไหนมาไหนเฮามาเลี้ยงควายครับเป็นจังได
ตะกี้เนาะผมกับผ่าน
ครับผม
บอกยังไงกับ ผ่านวงการงัวงามมาหลาย
อ๋อครับผม
ครับผม
ครับ
การที่เลี้ยงควายงามงัวงามได้นี่มันต้องใจรักความครับ
ครับผม
ขั้นแรกเขาบ่ต้องไปหวังดอกผลกำไรอหย่างไรหลายๆมันที่ตอบแทนเขาเองของพวกนี้
ครับ ครับ ครับผม
แน่นอนของงาม มันคู่กับคนที่แบบว่า เพิ่นมีบารมี
ครับผม
เพิ่นอยากครอบครองเพิ่นถึงทุ่มเงินซื้อเนาะเพราะว่าของพวกนี้มันเปรียบเทียบเนื้อบ่ได้
ครับผม ครับผม ครับผม
คุณค่าทางจิตใจมันหลาย
ครับผม
นะครับ ก็ยังที่เห็นนี่แหละ
ครับ
แล้วก็หลายๆคนเห็นผมอยู่ในเฟซบุ๊กเนาะ
ครับ
ก็ดีสงสัยว่าผมอยู่จังใดกินใดก็ดีละพี่เป็นช่องแรกที่มาหาผม
ครับผมนี่เป็นเกียรติเลยนะครับบ่ว่าจะเป็นช่องเหตุผลเหนือชีวิตหรือว่าช่องคนค้นชีวิต เป็นช่องแรกหมดครับที่มาเยี่ยมเรานะ
แมนครับ เป็นช่องแรกเพราะว่าบ่ได้ให้ผู้ใดมา
ครับผม ครับผม
ครับ ก็จังที่ล่ะพี่ก็คือที่เห็นเขาเลี้ยงไว้นี่แหละเนาะ
ครับผม ครับ
ควายทุกตัวมันก็มีมูลค่าในตัวของมันนะครับผม
ครับ
ซึ่งนี่ผมเคยย้ำตลอดเวลาที่สำหรับมือใหม่ที่เขามาเล่นควายงาม
ครับ
หนึ่งคุณต้องมีใจรักก่อนครับ
ครับผม
สองคนในครอบครัวคุณต้องพร้อมสามทุนทรัพย์
ครับ
คุณต้องมี
ครับผม ครับ
สี่การจัดการ
ครับผม
ที่ดินที่ดงที่ดินคุณบ่จำเป็นต้องมีสระน้ำ
ครับผม ครับผม
วัดได้มีหญ้ามีที่นอนให้เขาแค่นั้นแหละ
ครับผมครับผม
ครับ
เพราะว่าซุมื้อนี้มันง่ายเนาะเราใส่สายยางเขียด
เมนครับเมน เขาเลี้ยงควายเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอ่ะอย่าไปเลี้ยงแบบว่าให้เจ้าของลำบาก
ครับผม
เลี้ยงให้เจ้าของสบายแล้วก็งัวควายอยู่แบบสบายกับจังที่ล่ะ
ครับ ครับผม
นี่กินยาอิ่มแล้วก็ให้นอน
เดี๋ยวพี่น้องเฮาที่ผมเนี่ยก่อนสิมานี่ก็ได้นี่หรอกว่าได้คุยกันทางเฟซทางไลน์แล้ว
ตามโฮมตามเงา ครับ
คือเราเอารูปควายแม่นี่ให้เบิ่งนี่ควายแม่นี่สูงเท่าก็
157ครับผม
157เซนนะครับพี่น้อง
นี่แหละครับ
157เซนเราก็ตั้งแต่ผมก้าวเข้ามาในวงการควายนี่ คือแฟนเพจผมหลายคนเพิ่นก็ มีแต่ถามควายสูงเท่าใดควายสูงเท่าใดนะครับผมยิ่งไปพ้อควายสูง140ขึ้นพวก145 150เนี่ยเพจแทบแตก
อันนึงผมขอแทรกนิดนึงนะครับ
เบ้าต่ำ ครับผม ครับผม
การที่จะเล่นควายงามงัวงามเอาควายงามไว้ก่อน
ครับ ครับ
ท่านที่ถามหาแต่ความสูงบ่ได้นะครับผมท่านต้องมองเอกลักษณ์ทุกอย่างให้มันครบครัน
ครับผม ถูกต้องครับผม
สูง 150กระดูกท่อ2
ครับ
นิ้วมันก็บ่มีประโยชน์นะครับผมที่บอกให้เลย
แม่นแล้วครับผมอันนี้คือเบ้าต่ำแล้วเว้าถือกเลยเด้อพี่น้องหาแต่ควายสูงแต่ผมก็บอกในคลิปผมหลายอย่างว่ามันต้องดูเยอะๆนะครับผมเบิ่งอัตราการแลกเนื้ออหยังหลาย
ครับ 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 มุม เมนครับกระจังซี่ล่ะอันนี้ผู้ใดมาเห็นเขาเขาก็ถามว่าท้องได้จากเดือนแล้วมันว่าได้ท้องครับเนี่ยลูกชายมานอนอยู่
นะครับผม ครับ ครับ นี่ลูกไส้เนาะเด้อ
เดือนกว่าๆนะ
ครับผมคือควายบ่ได้ท้องนะครับผมก็คือควายนี่เพิ่นมีลักษณะอัตราการแลกเนื้อที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับผม
ครับผม ต้องครับ
แล้วว่ามันสูงธรรมดาสูงอีหลีเราก็ ใหญ่นะครับผมแข้งเราก็ดีเก็บเรางามก็คือเป็นควายที่
ครับ
ค่อนข้างจะคล้ายๆกับว่าคือมัน
มันครบครับ
แม่นว่ามีหมองตีกับหมองตีบ่หลายอะครับ
เพราะตัวนี้มีหมองสีหมองเดียวครับหน้าเขานี่
ครับผม ครับผม เขาเนาะครับเขาเราจะน้อยเนาะ
เขาบ่ค่อยงามปานใดครับผม
แต่ว่าเป็นหยังนะครับผมนี่ผมลงไปในเฟซในหยังเนี่ยผมยังบ่ทันได้มาถ่ายคลิปซ้ำนะครับเพจแทบแตกนะพี่น้อง เพจแทบแตกนะครับผม
ควายตัวนี้ให้เครดิตนิดนึงนะเครดิตควายตัวนี้ได้มาจาก
ครับผม
เซียนตั้มใบตองกรุงนะครับ
อ๋อบ้านใดครับ
คอกควายงามเมืองพยัคฆ์
โอ้เมืองพยัคฆภูมิพิสัย
แมนครับ
มหาสารคาม
ครับเซียนตั้มแบ่งให้มา
157เส้นครับพี่น้องแล้วก็อันนี้คือ
ครับ
พ่อจะบอกมูลค่ามันได้ป่ะครับ
มี
มูลค่ามันตัวนี้
คนมาให้ราคาเนาะ
ครับผมครับ
7 หลัก
7 หลักครับผม
แต่ว่าผมก็ยังพอได้ว่า
7 หลักเด้อพี่น้องอันนี้ว่าเป็นของเว้ากันนี่แหละคือ
ครับ
คือมันมีก็คือจังที่ว่าบ่าวตั้มบอกเนาะ
ครับ
เพิ่นต้องการเอาไปประดับบารมีเพิ่น
ครับแล้วก็มันหายากครับควายอย่างที่
ครับผมแม่นครับ
มันว่ามี ในประเทศไทยมันบ่มีพอ50 ตัวดอก
ครับ สูงแล้วก็ใหญ่แล้วก็เต็ม
แม่นครับ
แล้วก็เป็นตัวเมียพร้อมมันบ่แม่นของหายากโอ้ของหาง่ายครับ
ครับ
มันเป็นของหายากนะครับผมที่สิมีได้นี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆนะพี่น้องเพราะนั้น
ผมตามจีบอยู่เป็นปีครับก็จะได้
ครับ ปาดควายงามหรือว่าหยังทั้งหลายนี่คือเจ้าจะอยากได้แห้งนะครับผมถามว่าผมเห็นจังซี่แล้วผมเป็นจั่งใด <laughs> ผมก็อยากได้อยู่แต่ว่าผมคงสิเอาบ่ได้ดอกนะครับก็คือ
ตะกี้มีแต่คนว่าเป็นบ้านะครับ
ครับผม
ซื้อควายราคาแพงเดี๋ยวนี้มีแต่คนบ้าน้ำผม
มันบ่บ้าครับ แม่นครับ แต่ก่อนนี่ผมก็ มีพี่มีน้องเฮาก็โทรเข้ามาหลายเด้เพิ่นว่า ตั้งแต่เบิ่งคลิปผมนี่ วัยรุ่นลูกหลานเฮาก็หันมาเลี้ยงควายอันนี้ก็
ครับ มันดีครับการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมันบ่ขายหนาละของ
ครับผม ครับผมแม่นครับ
เขาเดือดร้อนเงินเดือดร้อนท้องขายมันได้
ครับผมคุณน่ะอ้างใหญ่เด้พี่น้อง
ครับนี่กินยาอิ่ม
อันนี้คือแม่ สุดยอดอีหลี
ครับ
อันนี้เราซื้อแม่หยังครับ
แม่สร้างครับผม
แม่สร้าง เล่าเขามีอัตลักษณ์เด้พี่น้องมีตาแต้มปีกผีเสื้อนะครับผมตาแต้มแก้มจ้ำป่องข้อขาวสายป่านสุรินทร์เอือกบักเผาคือยังผมบอกนะพี่น้องไอ้ลักษณะหมู่นี้มันบ่แม่นลักษณะควายงามเด้มันเป็นลักษณะควายไทยนะครับ
คือสร้าง ครับ ก็เป็นลูกปานสุรินทร์ ครับ
บัดนี้เฮาเบิ่งงามเบิ่งใดเฮาต้องเบิ่งอัตราการแลกเนื้อ
ครับ
เบิ่งแข้งเบิ่งเล็บ เบิ่งเขาเบิ่งโค่นหางเบิ่งปลายหาง
ครับ ครับ
เบิ่งทุกอย่างรวมๆกันมันสิเป็นควายงามเนาะบ่าวตั้มเนาะ
แมนครับแมน
อันนี้คือให้เบิ่งผ้ามาเบิ่งควาย
ครับ
157เส้น <laughs> แล้วก็เป็นควายมูลค่า7หลักครับพี่น้องเฮา แล้วผมบ่ได้ลงช่องควายเด้คลิปนี่ผมลงช่องเหตุผลเหนือชีวิตครับเพราะว่า มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนเลี้ยงควายนำเนาะบ่าวตั้มเนาะ
แมนครับ
เพราะว่าเป็นหยังเฮาอยู่ดีๆเฮาก็หันมาเลี้ยงควายเราก็เฮาเลี้ยงแล้วมาสักพักหนึงเฮาได้อิหยังจากการเลี้ยงมันมีหลายอย่างเนาะแม่นบ่บ่าวตั้ม
มันได้หลายครับมันได้หลาย
ครับผม
ได้แบบ ที่เว่าไปผู้ใดก็บ่เชื่อ
ครับผม
ที่เว่าไปให้คนนอกฟังเขาเพิ่นก็บ่เชื่อนอกจากคนรอบข้างหมู่บ้านคนเป็นญาติพี่น้องเพิ่นจังสิฮู้ว่าเฮาได้หยังมาเนี่ย
ครับผม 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 ครับผม
นะครับตะกี้บ่าวตาบ่เป็นคนที่เงิน500,000แต่งเมียอยู่นี่บ่เคยขอพ่อแม่
ครับผม
จัดงานเบิดเป็นล้านก็บ่เคยขอพ่อแม่
อันดับแรกเฮาเอามานี่เฮาได้เริ่มต้นแม่นี่เลยบ่ครับบ่าวตั้ม
บ่ครับผมเริ่มต้นการซื้อควายมาเนี่ย แม่แรกที่ซื้อในชีวิตเนี่ยคือ 90,000 บาท
ครับผม 90,000นะครับผม
มันก็ ผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับผม
ซึ่งนิสัยผมนี่คือฉายาผมคือฮ้อยตั้มนี่
ครับ
ผมเป็นพ่อค้าอยู่แล้ว
ครับผม
แต่ว่าถ้าตัวใดผมฮักแท้ๆผมก็นึงไว้ผมก็บ่ค่อยอยากขาย
ครับ ครับผม
นะครับ
อันนี้ก็เป็นชีวิตมุมหนึ่งของนายฮ้อยเด้อพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้เชื่องว่า
ผมบ่ได้ว่าขายทุกตัว
หาควายไขว่ซะทีเดียวนะครับ
แม่นครับผมบ่ได้ว่าขายทุกตัว
อันใดที่มันมีไว้จังเนี่ยเฮาก็คือเฮาเก็บ นะครับผมเก็บแล้วก็นี่ละคือยังว่าล่ะประดับบารมีนะพี่น้องเฮา แล้วผมเบิ่งนี่เพจแตกเลยได้บ่าวตั้มนี่
คัน ขาดเข้าไปเนี่ย คันขาดเข้าไปนี่
ครับผม
ก็คือสิบ่มีพี่น้องมาเยี่ยมมายาม
เพจแตกเลยนะบ่าวตั้มนี่ลงไปนี่แต่ว่าก็คือก็ลงกับพี่น้องเฮาผู้อยากได้ก็คงมีแต่อยากได้ละพี่น้องอันนี้ลูกไส้เพิ่นเนาะครับนี่
ครับ นั่นนะครับ ลูกชาย
ลูกชายเพิ่นลูกทางใดครับ
ครับ ลูกเด่นพี่บุญครับ
อ๋อลูกเด่นพี่บุญ
อันนี้ มันเป็น
เด่นพี่บุญมันเป็นพอกลมเนาะ
พ่อกลมครับกลมสายเก่าเลย
ครับผม ครับผมพอกลมงามนี่จักเดือนแล้วครับเดือนเดียว
เดือนเดียวครับเนี่ย
<laughs> เดือนเดียวเดือนเดียวได้ควายละคอกเลย 3-4 เดือนเขาก็ได้ซ้ำนี่
ผมก็ตั้งความหวังว่านี่ละถ้ามัน
<laughs> ครับผม
เก่งเนาะลูกมันเนาะ
ครับผม
ซึ่งเด่นพิบูลมันกับบ่ค่อยมีมันบ่มีลูกตัวผู้อยู่แล้วที่มาเป็นพ่อพันธุ์
ครับ ครับผม
ก็ตั้งความหวังว่าเสียไว้พัฒนาให้ชาวบ้านนะครับ
ครับผม อ๋อมันก็ได้เหรอครับเพราะว่าแม่มันใหญ่เด้แม่มันสูงลูกมันก็ต้อง
ครับผมกับมีความหวังว่ายังครับ
สีสูง นะครับผมอันนี้คือแม่สร้าง
แม่สร้างครับผม
157 เส้นนะครับ ผมเป็นเพจแรกที่ได้มาเบิ้งตัวจริง
เมียนครับ
แล้วก็เป็นเพจแรกที่ให้มาเราเมื่อนี้ผมลง2ช่องเด้อพี่น้องผมลงช่องเหตุผลเหนือชีวิตแล้วก็ช่องคนค้นชีวิตแต่ว่าช่องคนค้นชีวิตเดี๋ยวผม
เกียรแรกที่ให้มา
สิไปอีกฟาร์มหนึ่งเนาะเบ้าตามเนาะบ้านโอโลก็คือเป็นฟาร์มของเราอีกฟาร์มหนึ่งเด้อพี่น้องเฮา
เมียนครับเมียน อันนั้นเป็นฟาร์มแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับผม
ครับผม สุดยอดมากๆครับ ครับผม แต่ว่าไปยืนเทียบกับแม่สร้างเมื่อกี้นี่สูงซ้ำกันเลยเกือบเป็นซ้ำกันนะครับซ้ำกันเนอะ57 เส้นเนาะ
ครับ
นี่นะครับผมเดี๋ยวมีรูปให้เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือควายคุณค่าทางจิตใจของพ่อค้าคนหนึ่งเด้อพี่น้อง
ครับ
บ่แม่นว่าแต่ว่าเพิ่นสิ หาควายมาขายหาควายมาขายเด้คันเพิ่นพ้อของดีจังซี่เพิ่นก็เก็บไว้เนาะ
เมียนครับคันว่ามาซื้อควายน้ำผมคันว่าผมที่ซื้อไปขานี่จะมาหา
ครับผม ครับคือคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษของช่องกรฮักเหตุผลเหนือชีวิตนะครับเพราะว่าเรื่องเล่าต่างๆของพ่อค้าแล้วก็ของนายฮ้อยผู้หนึ่งเพิ่นก็บ่ได้นี่ซะทีเดียวเพิ่นบ่ได้ขึ้นว่าหาควายมาขายซะทีเดียว
ครับ ครับ ครับ
นะครับผมมันก็มีส่วนหนึ่งมีมุมดีๆไว้ให้เฮาเบิ่งอยู่นะครับพี่น้องเอาเบ้าต่ำ
ครับ
สุดท้ายฝากอีหยังถึงท่านผู้ชมนะจักหน่อย
ผม
นะครับผม
ก็บ่ฝากหยังหลายดอกฝากมือใหม่เนาะ
ครับผม ครับผม
การซื้อขายควายน่ะมันมีทั้งมุมดีมุมบ่ดีเพราะว่า
ครับ
คนเฮามันบ่คือกันครับผม
ครับผม
คนเฮามันบ่คือกันคนหิวเงินกับคนบ่หิวเงินแน่นอนน่ะมันอยากได้คือกันล่ะเงินแต่ว่าอยู่ที่ว่าไผที่มีคุณธรรมไผที่มี
ครับ ครับผม ครับผม
อันจรรยาบรรณเนาะ
ครับ
ศึกษาให้ดีครับ
ครับ
ศึกษาให้ดี ศึกษาให้รอบคอบต้องไปดูหลายๆหม่องว่าตรงนี้ห้องราคานี้ตัวนี้ห้องราคานี้ตัวนี้ห้องราคานี้เอาไปเปรียบเทียบคุณภาพใส่กันเปรียบเทียบราคาใส่กันเอาที่ถูกที่สุดและคุณภาพดีที่สุด
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับผม
อันนี้คือฝากให้มือใหม่เท่านั้นล่ะ
ถูกที่สุดคุ้มที่สุดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้อง
ถูกต้อง
สายควายที่เขา มาเบิ้งเพจนี่นะครับผมแต่ว่าจริงๆเขามีอีกคอกหนึ่ง
ครับ แม่นครับ
เดี๋ยวนำไปเบิ้งในเพจคนชีวิตครับพี่น้อง
คอกนั่น ที่เป็นคอกที่เปิดราคาให้
ครับผมเดี๋ยวนำไปเบิ้งช่องคนชีวิตนะครับแต่ว่ามือนี้ช่องเหตุผลในชีวิตกับฝาก แม่สร้างควายงาม157เส้นแล้วก็เรื่องเล่าดีๆจาก
ครับ พ่อค้าคนหนึ่ง
พ่อค้าคนหนึ่งที่เพิ่น กล้าเฮ็ดกล้าทำแล้วก็มีแนวทางดีๆฝากหมู่เฮาไว้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะบ่าวตั้มเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ขอขอบคุณบ่าวตั้มนะครับผมเอาไว้ส่ำนี้เหตุผลเหนือชีวิตครับพี่น้อง
ครับ ครับครับ ครับผมครับ